อีกหนึ่งตัวนะครับกับงานเปลี่ยน fret เปลี่ยนสายทำการ เซทอัพ กีตาร์โปร่งนะครับ ตอนนี้งาน fret เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางช็อปทำการเปลี่ยน saddle ตัวนี้ให้ใหม่นะครับ เป็น saddle ที่ ให้โทนเสียงออกไปทางอุ่นนุ่มนะครับ เข้ากันได้ดีกับไม้หน้าที่เป็น laminate spruce นะครับ เข้ากันได้ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวมาดู action ของ fret สิบสอง นะครับ ว่าทางช็อปจูนไปให้ที่เท่าไหร่ หก อี นะครับ ใส่สายทั้งหมด สี่ เส้นเป็นสายไกด์ไว้นะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น StewMac เมกานะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวพอดึงสายจริง action จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะถือว่าเป็น action ที่เราต้องการพอดีนะครับ การปรับจูนของทางช็อปเนี่ย ทางช็อปจูนเองนะครับ ผมจะนิยมจูนเอง เห็นความเป็นไปของกีตาร์เองทั้งก่อนทำและหลังทำ ด้วยความที่เราจูนกีตาร์มาค่อนข้างเยอะ เราก็จะมีมุมมอง แล้วก็มีเทคนิคในการปรับแก้กีตาร์แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ